จังหวัดตราดมีการประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดประจำจังหวัดตราดครับเพื่อเตรียมหารายได้เพื่อการกุศล ผ่านการจำหน่ายสลากกาชาดเพื่อการกุศลจังหวัดตราด การออกร้านมัจฉากาชาดและการจัดงานรวมน้ำใจช่วยกาชาดครับ นายณรงค์เทพเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ซึ่งในที่ประชุมได้นำเสนอผลการดำเนินงานตามแผนงาน และโครงการของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ซึ่งดำเนินการไปแล้วตามภารกิจของเหล่ากาชาด อย่างไรก็ตามครับในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบ การจัดกิจกรรมหารายได้ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ซึ่งประกอบด้วยการจำหน่ายสลากกาชาดเพื่อการกุศลจังหวัดตราด การออกร้านมัจฉากาชาดและการจัดงานรวมน้ำใจช่วยกาชาดโดยทั้ง 3 กิจกรรมนี้จะจัดอยู่ภายใต้งานปีใหม่กาชาดจังหวัดตราด โดยกำหนดวันจัดงานก็ต้องรอผลการพิจารณาจากการประชุมคณะกรรมการจัดงานปีใหม่กาชาดจังหวัดตราด ซึ่งก็จะมีการประชุมในคราวถัดไปครับ